อันนี้นะครับเป็นใบที่มันช้ำนะครับ ที่ผมรับน้องมานะ ใบช้ำน้ำเรารักษาด้วยการทาปูนแดงนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Joon Infinity Channel อีกเช่นเคยนะครับเอาวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนะครับตัว ฟิโลเดนดรอนนะครับ ตัวฟิโลเดนดรอน caramel marble นะครับก็คือพินนาคนะครับเนื้อเยื่อนะครับปั่นเนื้อเยื่อนะครับของผมนะครับ ก็ไม่เชิงว่าด่างนะครับ แต่ว่าติดด่างมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะมาดูอัปเดตนะครับผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือ รับน้องมาแล้วใบน้องมันช้ำน้ำนะครับ เนื่องจากทางสวนนะครับเขาทาน้ำมันเคลือบที่ใบนะทำให้แกนกลางของใบนั้นเกิด การช้ำน้ำหรือเน่าเสียนั่นเองครับ แต่ว่าเราได้ประคองน้องนะครับ จน อยู่รอดได้นะครับ ส่วนใบที่ช้ำน้ำจริง ๆ มันก็รอดนะครับ แต่ว่าผมเห็นว่ามันเสียเยอะผมเลยตัดทิ้งครับเดี๋ยวมาเช็คดูอาการกันนะครับว่า มันพัฒนาไปถึงไหนแล้วครับ จากคลิปนั้นมาคลิปนี้นะครับ before after นะครับ มาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ
ครับผมอันนี้คือต้นที่เราบอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ คือต้น ฟิโลเดนดรอนนะครับ caramel marble นะครับหรือพินนาคนะครับของผมเป็นไม้ปั่นเนื้อเยื่อนะครับอันนี้นะครับเป็นใบที่มันช้ำนะครับ ที่ผมรับน้องมานะ ใบช้ำน้ำเรารักษาด้วยการทาปูนแดงนะครับ ในการรักษาเนาะทาทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ จริงๆมันมีหลายใบแต่ผมตัดทิ้งไปแล้วนะครับ อันนี้เหลือไว้ใบหนึ่งใบนี้ก็สมบูรณ์หน่อย อันนี้นะครับจะเป็นใบออกใหม่นะครับ แต่ไม่ใช่ใบล่าสุดนะ นี่ครับ เห็นไหมครับ ดูลายนะครับ เขาจะเป็นลายเงี้ยเป็นลายเหมือนพาเลโซครับ จะเป็นลายแบบสะเก็ดด่างๆเงี้ยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีนี่ใบหนึ่งนะครับ เห็นไหม อันนี้ผมก็ดูว่าแปลกไปอีกแบบนึงครับ ไม่ได้มันก็ไม่เชิงว่าด่างชัดนะครับ ก็จะเป็นเหมือนสะเก็ดสะเก็ดหน่อยครับ ติดมา แต่ใบล่าสุดก็ไม่ค่อยมีรอยด่างเท่าไหร่ นี่คือลายใบอ่อนนะครับ ออกมาก็จะเป็นสีชมพูนาคๆหน่อยนะครับ อันนี้ฮะเห็นไหมข้างล่างก็จะเป็นบอนหูช้างเพาะไข่นะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อเยื่อก้ามกุ้งนะครับ ที่เราตัดตอนมาครับ อันนี้ที่เราลงคลิปที่แล้วนะครับ กุ้งนะครับ แทงยอดมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือเป็นอีกต้นหนึ่งครับ พินหน้าอีกต้นหนึ่งได้มาก่อน ครับ ต้นนี้ก็ไม่ค่อยติดด่างเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าลายก็สวยดี เลี้ยงไว้นะครับ เดี๋ยวรอยอดให้มันสูงก่อนนะครับ แล้วก็ เราก็จะตัดยอดนะครับ ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ผม ตัวนี้นะครับก็อัปเดตให้ท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าแฟนเพจลูกเพจนะครับที่ถามกันมานะครับ ให้อัปเดตตัวฟิโลพินนานะครับ อันนี้ครับการรักษาไม่ยากนะครับ ของเรารากไม่เน่านะ มันเป็นที่ใบอย่างเดียวนะครับ เราก็ตัดใบทิ้งได้นะครับ หรือว่าจะรักษาใบไปก่อนก็ได้นะครับเพราะตอนนั้นมันช้ำน้ำหมดเลยนะครับ อันนี้คือใบที่ออกมาใหม่หมดเลยนะครับ ใบเก่าก็แทบจะพังหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ถ้ามีอะไรสอบถามก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ใน ช่อง Joon Infinity Channel นะครับ หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมคอมเมนต์ลงมาใต้โพสต์คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับ ช่วยกันออกความคิดเห็นสำหรับมือใหม่นะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ